บาทครับผม อันนี้ต้มขมนมเปรี้ยวครับ
อัน ต้มขมต้มเปรี้ยวครับผม
ต้มธรรมดาเป็นเปรี้ยวกลางนะครับผมเป็นน้ำข้นนี้90 บาทครับผม
รสจัดน้ำข้นเผ็ดกลางเปรี้ยวกลาง
ครับเป็นน้ำข้นน้ำเขียว
รสจัดน้ำข้นเผ็ดกลางเปรี้ยวกลาง90 บาทครับผมตอนนี้เชฟบอลกำลังลุยนะครับผม นี่ก็เป็นตาแซ่บครับต้มครับมีตัวเดียวอันเดียวด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้
ครับผมอันเดียวตัวเดียวครับผมเนี่ยครับ
สมุนไพรจีนนะครับคนจีนเพิ่นมักนะครับผมประมาณนี้ครับผมกันผู้ใดบ่เคยเห็นเนาะทั้งใหญ่ทั้งยาวจนไว้
ครับผม กลาง
รสจัดน้ำข้นเผ็ดกลางเปรี้ยวกลางครับผม
เผ็ดกลางช้อนเดียวผม
เผ็ดกลางช้อนเดียว
น้ำข้นครับ
ครับหนึ่งน้ำเท่าไหร่ครับน้ำ
น้ำปลา น้ำถ้วยเดียวครับผมน้ำปลาขีดล่าง
น้ำถ้วยเดียวน้ำน้อยเหรอ
ครับผม
ครับผมโอเค
น้ำน้อยนะครับน้ำเยอะ
น้ำถ้วยครึ่งน้ำถ้วยครึ่งเพิ่มอีกนะครับผม
ครึ่งหนึ่ง
พริกครึ่งช้อนโอเค
น้ำปลาใส่กัน
น้ำปลาครึ่งช้อน
ก็
จ้าขีดล่าง
เปรี้ยวกลางช้อนหนึ่งแล้วก็ครึ่งหนึ่งครับผม
เปรี้ยวกลาง โอเคครับผมตอนนี้
น้ำข้น
น้ำข้นเชฟบอลกำลังลุยครับน้ำข้น ช้อนครึ่ง ใส่ไปนะครับผม ใส่หอมเข้าไปครับปรับน้ำใส่เลยครับผมน้ำถ้วยครึ่งครับพี่น้อง ครับเชฟบอลกำลังลุยครับ
แล้วหน้าตาเป็นสิครับ
ครับ เชครับผมโอ้เป็นอาแซ่บชิมไหมเนี่ยจ้า ชิมให้หน่อยไม่ต้องออกก็ได้มีช้อน
ชิมรสจัดน้ำข้นเปรี้ยวกลางน้ำถ้วยครึ่งครับผม90
ขออะไร
บาทครับ
สุดยอดครับ ครับผมเชฟบอล